หน้าปกเป็นเบคอนเข้าเกมมาเป็นตัวหลักเฉยเลย บอกตรงๆนะฮะ ผมใช้เบคอนไปหมดแล้วนะครับ ID เบคอนของผมมันไม่เหลือแล้วนะ ผมก็เลยต้องใช้ ID หลักแทนแล้วก็วาดหน้าปกเป็นเบคอนนะครับ โอเคในคลิปนี้นะครับผมเนี่ยจะมาหาผลเกิดนะฮะแล้วก็ไปล่าเจ้าทะเลนะครับ มาดูกันว่าผลที่เกิดเนี่ยผมจะฟาร์มไว้หรือยังนะฮะสำหรับ ID หลัก คือต้องบอกเลยว่า ID หลักเนี่ยไม่ได้เล่นเลยนะครับ อย่างผลแสงเนี่ยทำไว้แค่2 skill นะครับเป็น skill Z กับ skill F ปะที่เอาไว้บินนี่นะฮะโอเคเอาเป็นว่าในคลิปนี้นะครับใครเข้ามาดูนะฮะฝากกดไลค์ผมด้วยสักคนละทีนะครับผมไปรับชมกันเลย Crystal Shop เว็บเติม Robux ราคาสุดคุ้มแถมมีบริการกด game pass map ต่างๆอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits All Star Anime Adventure Baseball Toilet Tower Defense และยังมีบริการหาของในเกมอีกด้วยนะครับ หรือถ้าหากว่าใครเนี่ยอยากมี ID เล่น แต่ไม่อยากฟาร์มเอง ทางร้านก็จะมีไก่ตันมาเสิร์ฟถึงที่ ครบขนาดนี้ต้องที่นี่เลย Crystal Shop โอเค ตอนนี้ผลแรกเกิดแล้วนะครับ เกิดอยู่ที่ไหนเอ่ย 400 เมตรนะฮะ ผมว่าน่าจะประมาณเกาะนี้ปะครึ่งหนาวครึ่งร้อน เจ้าทะเลผมขอล่าสักเซิร์ฟละ 2 ตัวแล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ เพราะว่ามันไม่ค่อยเกิดเลยเล่น ID นี้ที่ไรเกลือตลอด ตรงนี้ไม่ใช่ว่ะ น่าจะอยู่ที่เกาะหิมะเกาะ snow เดี๋ยวนะ ผมจำได้ว่า ID หลักมีผลประตูนี่ว่ะ ใช้ผลประตูก่อนนะฮะ ไปที่ snow ไม่ใช่ green zone เหรอ ไหนดูหน่อยซิว่าผลอะไร ผลแรก ขอเป็นผลดีๆ ไม่อยากเล่นผลกากๆละ เฮ้ย ผมได้ผลเสียง อ้าวไอ้น้องในคลิปนี้ดวงดีว่ะ ผลแรกก็เป็นผลเสียงเลยนะฮะ กินเลย มาดูกันว่าผมฟาร์มหรือยังนะสำหรับ mastery น่าจะฟาร์มแล้วปะโอเค ผลนี้ฟาร์มแล้วนะครับเนื่องจากว่าเป็นผลใหม่นะ ผมก็เลยไปแอบฟาร์มมาตั้งแต่ตอนที่มันอัปเดตเข้ามาแน่นอน ขอลองตีบอสหน่อยดิว่ามันแรงหรือเปล่านะครับ ก่อนที่จะไปล่าเจ้าทะเลแบบสักตัว เฮ้ย ได้อยู่มั้ง โอ้ผมลืมไปว่า skill Z สามารถกดได้ติดต่อกัน 3 ครั้ง skill C ฮะ นี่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 แล้วก็เล็งที่บอสได้ใช่ปะนี่นะมันก็จะระเบิดใส่บอส แล้วก็ท่านี้Glorious Harmony Damage อุ้ยแรงนะเนี่ยทำเล่นไป โอเค ผมว่าไปล่าเจ้าทะเลดีกว่า ผมจะล่าอยู่ทั้งหมด 2 จุดนะครับ จะล่าแถวๆนี้จุดหนึ่งแล้วก็หน้าเกาะจุดหนึ่งนะครับ ตรง Kingdom of Road อ่ะ มันเกิดบ่อยมากเลยตรงนั้น แต่ตรงนี้ไม่รู้มันจะเกิดหรือเปล่านะ ปกติไม่ค่อยได้มาหาเลย เอาเรือลำไหนดีวะ อันนี้คืออะไรอ่ะที่มันล็อกอยู่ มันคืออะไรวะ เรือล่าลิวิทานเหรอ ไม่น่าใช่นะฮะ อันนี้อะไร อ๋อ นี่เป็นเลื่อน หรือว่าแป๊บนึงนะ ผมกลับไปที่โรงงานก่อน มันจะมีเรือลำหนึ่งอ่ะ เป็นเรือ lantern ปะเมื่อก่อนมันเป็นเรือที่ชื่อว่า Swan นะครับ แต่ตอนนี้น่าจะเปลี่ยนเป็นเรือที่เป็น lantern ไปแล้วนะครับ เป็นเรือที่มีตะเกียงหน้าเรือ อาจจะต้องไปซื้อใหม่นะครับ ตอนนี้ผมไม่เห็นละ จุดขายอยู่ที่เดิมป่าวะ ปกติมันจะขายอยู่ตรงนี้นะฮะ ตรงแฟรงกลี่ขอซื้อหน่อยดิ ซื้อใหม่จริงด้วยนะฮะ 1,500 โอเค ได้มาแล้วครับสำหรับ lantern กดใช้เลยนี่นะฮะ ไปล่าเจ้าทะเลกันนะฮะ ในระหว่างนี้ก็ AFK อีกเซิร์ฟหนึ่งรอไป ผมจะจอดไว้แถวๆนี้นะ เดี๋ยวไปเจอกันตอนที่เจ้าทะเลเกิดไม่ก็มีอะไรสักตัวหนึ่งเกิดนะครับ นี่ไงว่าละเรือผีอีกละตลอดเลย ถ้าจะไม่ผิดเรือผีสามารถ drop ผลปีศาจได้ด้วยนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะไม่เคยได้เลย ระเบิด เฮ้ยเฮ้ยได้จริงว่ะทุกคนครับผมได้ผลปีศาจจากเรือผีและผลที่ผมได้ก็คือผลพุดด้าดูงี้เล่นไอดีหลักตั้งนานแล้วมันจะเล่นเบคอนโคตรเกลือนะฮะพอกลับมาเล่นไอดีหลักแล้วดวงโคตรดีได้เวลาเก็บใส่กระเป๋าเก็บได้ปะเนี่ยโอเคเก็บได้ฮะโอเคผมขับเรือต่อดีกว่านะครับตอนนี้ยังต้องหาเจ้าทะเลอยู่นะสิ่งที่เราต้องการคือเจ้าทะเลเรือผีเกิดอีกแล้วนะฮะและมันเกิดอะไรบ่อยจังเลยวะเนี่ยอันนี้จะเป็นเรือผีน้อยนะครับเพราะว่าเรือผีน้อยวะพูดเป็นคนที่แบบลักลอบเข้าประเทศอันนี้คือเรือผีที่มันไม่มีบอสอ่ะมันมีแค่เรือนะฮะมีแค่เรือน้อยๆเอ้า อะไรวะเนี่ย แล้วทำไมเรือผมเป็นอย่างนี้วะ <laughs> เรือผมมันเป็นอะไรวะเนี่ยทำไมมันล่องหนแล้วนี่อะไรวะทำไมมันเต้นระบำตอนนี้นะฮะผม AFK มาก็เกือบ10 นาทีแล้วนะครับแต่ยังไม่เจอเจ้าทะเลสักตัวเลยนะไม่รู้ทำไมผมถึงไม่เจอเจ้าทะเลแบบชาวบ้านชาวช่องเขาวะหรือเป็นเพราะเรือนี่มันแบบไม่มีโชคนะฮะเดี๋ยวผมไปหน้าเกาะดีกว่าวะย้าย position ดีกว่านะครับเหนียวเรือ Guardian ไปดีกว่าเร็วกว่าเยอะนะครับเป็นเรือนักล่าด้วยไง Guardian มันแปลว่าผู้พิทักษ์ไม่ใช่เหรอวะทำไมมันมีรูปปลาโดนเสียบอยู่หน้าเรือวะเนี่ย AFK แถวนี้แหละผมว่ามีโอกาสเกิดแน่นอน
A few moments later.
ในที่สุดก็เกิดสักทีเปลี่ยน position และชีวิตดีขึ้นนะครับทุกคนครับเอ้ยแล้วเกิด2ตัวด้วยว่ะนี่ครับเราต้องปล่อยแบบนี้นะครับมันถึงจะแบบครอบคลุมแล้วผมจะตียังไงวะเนี่ย2ตัวเนี่ยแป๊บนึง เอาไงดีวะ ตีไปก่อนแล้วกันโอ้ยโอ้โหเจ็บจัดเจ็บจริงไม่โม้เล่นไอดีหลักวันแรกก็จะไม่รอดละ โอ้ยก็ลองก็เปิดเป่าก่อนก็ยังดีเฮ้ยนี่ไง นี่ไง โดนแน่ เอาไม่ถึง มา ผมว่าได้ละ ตายแน่ ผมเนี่ย เกาะยังแตกอะเกาะยังแตกแป๊บนึงเอายังไงดีวะ ไม่แน่ยิงไปก่อนผมว่าผมตีเยอะอยู่นะทำไมเลือดมันลดน้อยจังวะ เฮ้ย ตายให้หน่อยดิแกล้งตายก็ได้ ผมว่าแย่แล้วทุกคนครับโอ้โหโอ้ my god โอ้ my god เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อย่าเพิ่งรีอย่าเพิ่งรี ขอร้องชิบหายแล้วครับทุกคนครับผมตายไปแค่วิเดียวเองมั้งแม่งรีเว้ยโอเคผมหาใหม่ก็ได้ผมต่อให้ทำไมผมถึงสู้มันไม่ได้วะปกติมันต้องสู้ได้ดิวะไปเจอกันรอบต่อไปดีกว่านะครับเอาละครับมาถึงตัวที่3นะครับแต่ว่าผมนับเป็นตัวที่1แล้วกันนะเพราะเนื่องจากว่าไอ้2ตัวนั้นผมไม่ได้ตีนะผมตีไม่ทันหรือว่ารอบที่แล้วที่ผมตายเพราะผมไม่ได้เปิดฮาคิสังเกตหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับหรืออาจจะเปิดแล้วก็ไม่รู้นะผมลืมแต่ตอนนี้ต้องตีไอ้หมอนี่ก่อนแล้วเราจะได้ไปหาอีกเซิร์ฟหนึ่งนะฮะ โอ้ยโยนมั่วหมดแล้ว ชึบชึบชึบโอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไมเลือดมันเยอะจังเลยปกติเยอะขนาดนี้เหรอวะ ไม่ค่อยได้ล่ามานะครับโอ้โหเลือดเป็นแสนเลยเหรอพี่ เรียบร้อยครับผมสำหรับตัวแรกนะฮะ ผลเพลงเป็นผลที่ล่าเจ้าทะเลได้ลำบากมากถามว่ามันลำบากขนาดนั้นจริงๆมันก็ไม่ได้ลำบากขนาดนั้นหรอกนะครับผมก็พูดไปงั้นแหละเรามีเผาปลาสักอย่างนะฮะยังไงก็สบายอยู่ละตอนนี้นะครับเรายังมีเวลาที่จะหาได้อีกตัวหนึ่งนะหวังว่ามันจะเกิดนะครับก่อนที่ผลอีกเซิร์ฟหนึ่งจะเกิดเฮ้ยรอบนี้แกเกิดไวว่ะ โอ้ไกลแล้วครับอีกนิดเดียวเท่านั้นนะฮะอีกแค่ 31,000 เองจิ๊บจิ๊บ โอ้ย skill นี้ไม่ค่อยโดนเลยอ่ะไอ้โฟซิโมอะไรเนี่ย ผมไม่เปิดเผาแล้วกันนะครับผมจะต่อให้มัน เฮ้ยไม่โดนจริงนะเว้ยทำไมวะโอเค 7,000 ฮะนิดเดียว โดนเปล่าจัดการไปทั้งหมด2ตัวนะครับเกิด4ตัวได้ไป2ตัวแล้วก็ไม่ drop อะไรมาจากเจ้าทะเลเลยนะครับไม่ drop ของซ้ำที่เสี่ยงโดดดำก็ไม่ drop นะครับ drop แค่ fragment กับเงินนะครับแต่ว่าได้เงินเยอะมากเลยนะแม่งโคตรรวยอ่ะล่าเจ้าทะเลคือแบบรวยจริงนะครับถ้าจะไม่ผิดโลก2กับโลก3นี่ drop เงินไม่เท่ากันด้วยนะครับโลก3นี่ drop เยอะกว่านะเพราะงั้นใครอยากล่าเจ้าทะเลไปล่าโลก3นะครับรวยไปครับเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกเซิร์ฟหนึ่งนะฮะในตอนที่ผลปีศาจเกิดเลยแล้วกันตอนนี้เดี๋ยวผมขอตัวย้ายเซิร์ฟแป๊บ
A few moments later.
โอเคเซิร์ฟต่อมานะฮะ 3,000 เมตรโอ้โหยังไกลเลยผมว่าไม่ใช่ที่นี่ละน่าจะเป็นไอ้ตรงหน้าเกาะแน่นอนนะครับก็คือเรือผีนะเดี๋ยวผมเข้าไปในเรือผีก่อนมาละฮะเข้าไปในเรือตรงมีแน่โอเค55 เมตรอุ้ยบอสเกิดด้วยว่ะเกิดอยู่ในห้องนี้เปล่าไม่มีฮะผมว่าอยู่ข้างบนแน่นอนข้างบนมีต้นไม้แถวนี้ปะนี่ไงเฮ้ยผลฟีนิกซ์กินดิครับผมทำฟีนิกซ์ตื่นไว้แล้วตีบอสก่อนแป๊บหนึ่ง ไม่ได้เล่นนานมากเลยฟีนิกซ์หวังว่าจะเก่งกว่าเพลงนะ <laughs> แล้วทำไม damage ไม่เข้าวะเนี่ยเดี๋ยวบอสหายโอเคบอสรีฮะไม่ทันช่างมันแล้วกันแปลงร่างเลยโอ้ยไม่ได้เล่นนานมากฮะคิดถึงจัดผลฟินิกซ์เมื่อก่อนตอนมาใหม่ๆนะ combo โคตรมันเลยหลังๆมาแม่งกลายเป็นนกอีกอยโอเคเรือ guardian เหมือนเดิมไปเจอกันตอนที่เจ้าทะเลเกิดนะครับขอสัก2ตัวไม่งั้นก็ตัวเดียวก็ยังดีหายากเหลือเกินนะ ในที่สุดเกิดสักทีอย่าเพิ่งยิงแป๊บนึงแป๊บนึง <laughs> รีบเหลือเกินโอเคครับมาผมลองใช้ผลนี้ตีเจ้าทะเลดูนะครับเฮ้ยคลิกธรรมดาก็ทำ damage นะเว้ยทำไปเล่นไปมาดิ อุ้ย skill นี้โดนด้วยเหรอเพิ่งรู้นึกว่าไม่โดนซะแล้วฮะ ทิมตูดเสียดายมากเลยใช้ได้แค่ skill เดียวปะเนี่ย อ๋อยังมี skill F ด้วยลืมไปโอเค นี่แน่ skill Blue Flame นี่ทำ damage ได้วะถ้าจะไม่ผิดแต่มันเสีย mana เยอะมากเอาขึ้นมาดิพี่ขึ้นมาโอ้นี่ไงทำ damage ได้ลากหัว เต็มหน้าผมขอกลับร่างเดิมเลยปะแป๊บนึงกลับเป็น skill F นะครับลองดูว่ามันเผาปะไอที่มันย้อยๆลงมาเนี่ยเมื่อก่อนเผานะตอนนี้เผาอยู่ปะวะไม่เผาแล้วเหรอ ผมไม่เผาแล้วนะครับเมื่อก่อนเผา หรือว่ามันไม่เผาแค่เจ้าทะเลไม่รู้นะอาจจะเผาอย่างอื่นนะครับ เรียบร้อยครับผมสลับเจ้าทะเลอีกตัวหนึ่งมาดูกันครับว่ามันเผาอยู่ไหมเอาไม่ทำ damage อ๋อยังเผาอยู่นะฮะโอเคนึกว่าไม่เผาแล้วแต่ว่าเจ้าทะเลน่าจะไม่เผานะครับเมื่อกี้โอเคครับมาถึงอีกตัวหนึ่งของผลฟินิกซ์แล้วนะครับผมว่าจะหาอีกสักผลหนึ่งนะ2ผลผมว่าไม่พออ่ะมันแบบมันดวงดีเกินไปอ่ะผมอยากได้ผลกากๆว่ะตอนเนี้ย ไอ้เนี่ย ควร เกือบครึ่งหลอดแล้วฮะ ไอ้เนี่ยเอ้าแล้วทำไมไม่โดนล่ะอ๋อมันมุดน้ำนี่แน่ ชึบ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  โอเคโดน ใกล้แล้วครับนิดเดียวผมขอเปิดเผาเลยแล้วกันมารอบนี้ไม่ไหวละขอเปิดหน่อย อยากรู้ว่าสมอมันจะแรงปะถ้าผมใช้เฮ้ยสมอตีเจ้าทะเลได้ อ๋อ โอ้สมอแม่งแรงกว่าผลปีศาจอีกดูดิสอง skill damage เป็นหมื่นแล้วดูผลปีศาจลากผมคมตายเอาไม่ตายด้วย นี่แน่ไม่ได้อะไรเลยนะครับเหมือนเดิมได้แค่ fragment กับเงินทั้งหมด 400,000 นะฮะโอ้โหเยอะมากเลยเนี่ยเดี๋ยวผมรอให้ผลเกิดอีกนะฮะตอนนี้ก็ AFK ต่อไปเอาละครับมาถึงผลที่3นะฮะ 1,000 เมตรขี้เกียจเอาผล phoenix บินไปอ่ะผมขอใช้ประตูเลยแล้วกันนะครับ phoenix บินช้าโอเคก่อนนี้นะฮะไหนดูหน่อยซิว่าผลสุดท้ายนะครับจะเป็นผลอะไรแล้วมันเกิดอยู่ไหนวะเนี่ยแป๊บนึงอ๋อนี่ไงนี่ไง <laughs> น่าจะจบคลิปแค่2ผลไม่น่าเลยโอเคผมได้ผล sprint มานะครับเป็นผลใบพัดนั่นเองผลที่ค่อนข้างที่จะเก่งเลยนะครับไหนกินก่อนแป๊บนึงมี skill ปะโอ้โหไม่มี skill ด้วยผมจะฟาร์ม skill ก่อนนะครับใช้ทั้งหมด90 mastery ขอตีบอสตัวนี้เลยแล้วกันจริงๆตีแค่มอนก็ได้นะแต่ผมตีบอสเอาดีกว่านะครับมันจะได้แบบคลิปนานๆอะไรอย่างเงี้ยขี้เกียจ AFK หาเจ้าทะเลเลยอ่ะเห็นผลแบบนี้ละ ไหนลอง damage หน่อยดิ นี่โอ้ย damage แรงอยู่นะ สกิดอะไรวะเนี่ยแป๊บหนึ่งนะฮะผมขอ re skill ก่อน โอเค เรียบร้อยโอเคลองดู skill นะครับskill C โอเคช่างมันละกันได้อยู่แหละผมว่านะต่อให้เป็นผลกากาก็เพียงพอสำหรับผมแล้วนะฮะในการที่จะมาล่าเจ้าทะเลนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่เจ้าทะเลเกิดเลยแล้วกันนะครับมาดูกันว่าผมจะสามารถใช้ผล sprint สู้กับมันได้หรือเปล่า
A few moments later.
เอาละครับมาถึงช่วงที่เราต้องพิสูจน์กันแล้วนะครับว่าผล sprint ของเรานั้นสามารถฆ่าเจ้าทะเลได้หรือเปล่าลองดูฮะ นี่ไงปาไปก่อนเลยครับผม 3,500 ฟันต่อรัวๆเข้าไปทั้งหมด 2,300 ลอง skill นี้ฮะ ปั่นอุ้ย 3,000 นะจะโดนเต็มๆเจ้าทะเลเป็นเป้าใหญ่ครับเพราะงั้นโดนเต็มๆแน่นอนโอเคผมใช้ทุกอย่างดีกว่านะฮะเดี๋ยวไม่เสร็จดูจากสภาพละ ตีวันนี้เฮ้ยอะไรอะ เมื่อกี้คืออะไรเมื่อกี้เหมือนมีกระจกแตกด้วยนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันคือกระจกของอะไรนะเดี๋ยวลองใหม่ครับ เออว่ะของสมอเพิ่งเห็นปกติมีด้วยเหรอวะปกติไม่ค่อยเห็นนะครับ กระจกแตกเปิดเผาเลย damage จะได้แรงขึ้น ฟันรัวๆมาดูกันว่า damage เท่าไหร่นะฮะ เฮ้ยขึ้นมา 2,800 <laughs> นี่ขนาด buff damage นะเว้ย นี่ถ้า skill F อะทำ damage ได้ด้วยผมว่าน่าจะดีกว่านี้นะอันนี้คือทำไม่ได้นะครับตายซะเรียบร้อยฮะตีมาทั้งวันไม่ได้อะไรเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับลองทดสอบดิ เอ้าก็ไม่เห็นมีนี่ที่เราเห็นไปเมื่อกี้คืออะไรอะหรือว่ามันคือ passive อะไรหรือเปล่าใครรู้ยังไงสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมไม่รู้นะโอเคครับสำหรับในคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะฮะไม่มีอะไรมากนะครับถือว่าสรุปเลยก็คือในคลิปนี้ไม่เกลือนะฮะผมได้ผลเพลงมา1ผลผลพ้าจากเรือผีนะฮะอีก1ผลแล้วก็รอบที่2ในการเก็บผลเกิดนะครับได้มาเป็นในเรื่องของผลฟินิกซ์ส่วนรอบสุดท้ายนะฮะได้ผล sprint มารวมๆเลยนะครับอย่างที่บอกนะฮะในคลิปนี้ไม่เกลือแล้วก็เจ้าทะเลไม่ drop อะไรเลยนะครับอันนี้ก็เกลืออยู่โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ผมด้วยสักคนละทีนะฮะไว้เจอกันครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม